อืมสิบเลยหรือไม่
สิบเอ็ดก็ได้สิบเอ็ดเช้าเดี๋ยว พอในบ่ายเจอกันที่งาน
ไม่ใช่แล้วช่วงสงกรานต์อ่ะ มีเวลาป่ะ
สงกรานต์เหรอ เดี๋ยวดูก่อนถ้าเกิดไม่พูดดีกว่า <laughs> ดูก่อนดูก่อน
เออ
ถ้าเกิดมีคนเป็นเพื่อนก็อยู่ยาว
เอ้ย
ใครอ่ะ พอละไม่ถ่าย
นะ
ไม่ถ่ายแล้ว
ตื่นเช้าเนาะตื่นเช้าเนาะ
นั่นแหละนั่นแหละ ฮัลโหลเดีย
นะ
ขึ้นมาชั้นสองหน้าทางออกเลย
จริงเหรอ
เดียมาเร็ว
งั้นก็ไป
ที่จะเข้า
เคาน์เตอร์
เร็วๆเลยนะ
จองตั๋วเลย ไปร้อยเอ็ดเลย
หมอลำให้ไหม
ฮะ
หมอลำให้ไหม
เอายังไง ค่าตัวยังไม่ได้เลย
เอาไม่ถ่ายรูปกันเหรอ
อ่ะ วันนี้แปดแรงนะครับ
วันนั้นไม่ได้ไปเนี่ย
ฮะ
วันมันมาไม่ได้ไป
ไม่ได้ไปเหรอ
ปวด
ๆอ๋อมีแฟดด้วย
พี่พี่อู้ให้อ่ะ
ได้ สวัสดีครับพี่